สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะคะ กับแนวทาง หวยฮานอยนะคะสามนอยสี่นอยนะคะ ก็จะมีพิเศษ ปกติ วี ไอ พี แล้วก็เฉพาะกิจนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะชมเพื่อความบันเทิงชมเพื่อความลุ้นชมเพื่อความสนุกชมอย่างมีสตินะคะ ก่อนที่จะไปรับชมในงวดวันที่ ยี่สิบสอง นะคะเราก็มาสรุปของวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันก่อนนะคะว่าแนวทาง มาตัวไหนบ้างนะคะเข้าตัวไหนหลุดตัวไหนบ้างนะคะก็ตามรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันนะคะ มาดูที่รอบเฉพาะกิจนะคะรอบเฉพาะกิจนะคะเมื่อวานให้เด่นที่สามกับสี่นะคะวิ่งรูดที่สามกับสี่แนวทางออกนะคะ หนึ่ง สอง สี่ แล้วก็เจ็ดห้านะคะ แอดก็บอกตลอดนะคะ สองตัวอาจมาหนึ่งตัวนะคะมาทุกวันนะคะ ก็ลอง พิจารณาดูนะคะสองตัวนี้ ชอบ สามตามสามชอบสี่ตามสี่หรือว่าชอบทั้งสองก็ตามได้ทั้งสองนะคะ หนึ่ง สองตัวอาจมาหนึ่งตัวหรือว่าสองตัวอาจจะมาทั้งสองตัวก็เป็นไปได้นะคะ แต่ไม่ค่อยพลาดนะคะ รอบ ให้สองตัวมาหนึ่งตัวไม่ค่อยพลาดนะคะก็ ลองพิจารณากันดูนะคะ ก็สามสี่มาสองสี่เนาะมาสี่นะคะ มาสี่อยู่นะคะสายวิ่งสายรูดนะคะเพราะว่ายีนไม่ได้เจาะให้นะคะให้รูดเลยนะคะ เพื่อความชัวร์นะคะรูดเลยดีกว่านะคะ ลองบวกลบคูณหารดูนะคะว่าโอเคไหม เจ็ดห้าไปเขียนเจ็ดสามพี่น้อง เจ็ดห้านะคะเจ็ดห้าก็มาตัวเด่นรอ มาแค่รอบเดียวนะคะ ก็ถ้าใครไม่ชอบตัวนี้ก็ตามตัวเด่นก็แล้วแต่ชื่นชอบนะคะ รอบพิเศษนะคะสองเก้าสี่ แล้วก็เก้าเจ็ดนะคะ ไม่มานะคะ รอบปกติ หกแปดสามแล้วก็สองสองนะคะ เบิร์นไหนศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งห้าห้าหกหกมาสองสองหลุดจุดปุ๊ดนะจ๊ะพี่น้องจ้าชุดวินก็มีแต่สามแปด แปดไม่มีแปดไม่มาพี่น้องก็หลุดกระจายนะคะรอบปกติ ก็ไปต่อที่รอบ วี ไอ พี นะคะแปดสองแปด แล้วก็สามหนึ่งนะคะแปดสองแปดแล้วก็สามหนึ่ง แปดสองแปดก็ไม่มานะคะมีแต่ สามหนึ่งนะคะมาชุดวินนะคะสำหรับตัวเด่นเราเม็ดเดียวคือไม่มามาแค่เฉพาะกิจรอบเดียวนะคะ มาเฉพาะกิจรอบเดียวนะคะ ส่วนสามหนึ่ง วี ไอ พี มา ชุดวินนะคะชุดวินชุดวินก็ไม่ค่อยพลาดนะคะ อาจจะไม่มาทุกรอบแต่ก็มาให้เจอ ต้องเจอรอบในรอบหนึ่งนะคะ ว่าเลขหกตัวนะคะก็ ก็ไม่สามารถที่จะมาได้ทั้งสี่นอยเนาะก็เป็นบางวันถ้าเลขมาซ้ำๆก็จะมา แบบซ้ำๆแต่ถ้าวันไหนเลขกระจายนะคะก็ จะมาคู่หรือสองคู่หรือสามคู่สี่คู่ก็เป็นไปได้นะคะ แต่มาให้เห็นเกือบทุกวันนะคะสำหรับชุดวิน ก็ยินดีกับทุกท่านที่โชคดีกันด้วยนะคะสำหรับท่านไหนที่ยังไม่โชคดีนะคะก็รอลุ้นรอชมในงวดถัดไปนะคะ ก็ขอให้มีโชคมีลาภนะคะเฮงๆปังๆกันทุกคนทุกท่านนะคะ ห้าหน่วยสามหน่วยนะคะก็คือพิเศษปกติแล้ว วี ไอ พี นะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ เม็ดเดียวแข็งๆก็ขอให้มาตัวรูดนะคะ สองตัวบนล่างนะคะ สำหรับตัวเด่นตัวเดียวเม็ดเดียวนะคะเน้นวิ่งเน้นรูดนะคะชอบค่อยรูดนะคะไม่ชอบก็ผ่านนะจ๊ะชุดจับวินนะคะ ชุดจับวินของเราก็จะมีสามมีสี่มีศูนย์มีหนึ่งมีเก้ามีแปดนะคะมีลุ้นนะคะสำหรับชุดวิน ไม่ชอบตัวเด่นนะคะตามวินได้เลยนะคะ เบิ้ลนะคะก็จะมีศูนย์อ่าศูนย์ศูนย์ สามสาม แปดแปดแล้วก็สี่สี่ เฉพาะกิจนะคะ หรือว่าใครจะตามตัวเด่นก็ได้นะคะเฉพาะกิจนะถ้าไม่ชอบ ไม่ชอบตัวที่วางให้นะคะถ้าชื่นชอบก็ได้ตัวเดิมนะคะได้สามกับสี่ตัวเดิมนะคะ สำหรับตัวเดียวเม็ดเดียวแข็งๆนะคะ ตัวเดียวเม็ดเดียวแข็งๆนะคะ ชื่นชอบก็รุดปื๊ดรุดปื๊ดนะคะไม่ชอบก็ผ่านปื๊ดไปได้เลยนะคะก็ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะชอบค่อยตามนะคะไม่ชอบเราก็ผ่านนะคะ ก็ เด่น ศูนย์นะคะชอบค่อยตามนะคะไม่ชอบก็ผ่าน ศูนย์หนึ่งศูนย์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 หนึ่งศูนย์สองศูนย์สามนะคะศูนย์สี่ ศูนย์ห้านะคะศูนย์หก ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดแล้วก็ศูนย์เก้านะคะ นะคะ สำหรับคู่ที่ชอบนะคะ ก็ถ้าให้ชอบก็ชอบหมดเลยนะคะเหมาะชอบจริงๆก็ชอบหมดเลยนะคะ มีศูนย์เก้านะคะศูนย์หนึ่ง แล้วก็ศูนย์ศูนย์นะคะ ศูนย์สามศูนย์สี่นะคะ ศูนย์สี่ศูนย์สาม ศูนย์แปด ศูนย์เก้าเนาะ อ่าแค่นี้พอนะคะที่สำคัญก็เน้นรูดนะจ๊ะ ชอบยังไงก็รูดปื๊ดรูดปื๊ดได้เลยนะคะเพื่อความชัวร์เพื่อความปลอดภัยนะคะ รูดปรื๊ดรูดปรื๊ดเลยนะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเน้นแค่นี้พอนะคะ ถ้าชอบก็รูดศูนย์เลยจ้า สำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบนะคะก็เก็บไว้เป็นแนวทางได้นะคะสามนอยนะคะคือพิเศษปกติ วี ไอ พี นะคะเน้นที่พิเศษปกติ วี ไอ พี นะพิเศษไม่มาปกติปกติไม่มาก็ วี ไอ พี นะคะถ้าชื่นชอบค่อยรูดนะจ๊ะไม่ชอบก็ผ่าน ส่วนเฉพาะกิจนะคะก็ได้ตัวเดิมตัวเมื่อวานเลยสามกับสี่เมื่อวานมาสอง สี่ดีไม่ดีวันนี้อาจจะมาสามหรือ ตัวเดิมตัวเก่าตัวเดิมก็เป็นไปได้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะเฮงๆปังๆกันทุกคนทุกท่านนะจ๊ะสำหรับเพื่อนใหม่ เอฟ ซี ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาด คลิปต่อๆไปนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีจ้า